อย่าเลือกคณะหรือว่าเข้าคณะนี้แค่พ่อแม่บอกให้เข้า มันไม่ดีนะรู้ไหมสิ่งที่เราควรจะทำเพิ่มขึ้นมา อันนี้ไม่ได้บอกให้ไปทะเลาะกับแม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาดราม่าพ่อแม่จะดุพี่นะเนี่ย คือสิ่งที่เราควรจะทำก็คือ ไปลอง search หาข้อมูล ไปลองทำค่ายไปทำกิจกรรม ไปศึกษาไปลองทำงานพาร์ทไทม์กับอาชีพนั้นจริง ๆ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะทำงานสายสุขภาพ อยากทำงานในโรงพยาบาล ก็เอาตัวเองอะ ไป เป็นจิตอาสาดู แล้วดูนะว่าเอ๊ะแต่ละวันเนี่ยเราเจอคนไข้ผ่านไปผ่านมา เราอินไหม เรามีใจอยู่ตรงนี้หรือเปล่า น้องๆหลายคนถามพี่เนาะ แล้วน้องๆก็เอาน้องๆที่มาถามพี่อ่ะเขาหาเวลาว่างตอนปิดเทอมอ่ะซัมเมอร์แล้วไปเป็นจิตอาสาที่โรงพยาบาล ซึ่งพี่ประทับใจมากๆเลยนะ พี่จำน้องได้เลย แล้วน้องก็บอกว่าพี่คะ หนูยิ่งเห็นน่ะ หนูยิ่งอิน หนูอยากเข้า หนูอยากเป็นมากๆเลย หนูรู้สึกว่าหนูอยากช่วยคน จริงๆมันอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นอีกเยอะแยะ แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วนี่แหละเป็นข้อพิสูจน์ว่าน้องผ่านด่านแรกแล้ว ที่เหลือก็คือสอบให้มันติดแค่นั้นเอง สู้ๆ